ฉันแปลกใจจริงคนโดนทิ้งทำไมต้องเสียน้ำตา คนที่เย็นชา กับเฮฮาชีวิตสดใสร่าเริงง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 วยรักหวยไกลบวยเป็นกรรมของผม อยากจะพอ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 แล้วความสวยแบบนี้ วันนี้คนโดนทิ้งจะเป็นใหญ่ โชคดีจริงๆที่ไม่เหลือใคร เรามาให้หาให้สมใจ ไอ้เรื่องเรื่องเธอนั้นเป็นเรื่องกล้วยกล้วยวันนี้ผมหล่อและผมรวยไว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 คนหัวใจป่วย หัวใจป่วย หัวใจป่วย ใครจะไปรู้ว่าคนไหนก็เราไม่เหลือคู่กัน เขาที่อยู่ตรงโน้นอยู่ตรงโน้นและที่ก็ไม่แน่ใจ ยังคงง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 วยจะใครกันนะไอ้คนคนนั้นแต่ที่แน่ใจคือมันไม่ใช่เธอแน่นอนวันนี้คนโดนทิ้งจะเป็นใหญ่ โชคดีจริงๆที่ไม่เหลือใคร เรามาแค่หาให้สมใจ ไอ้เรื่องเรื่องเธอนั้นเป็นเรื่องกล้วยๆวันนี้ผมหล่อและผมรวยไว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 คน ไหนขอเสียง ไหนขอเสียงไหนขอเสียงให้คนหัว มา ที่ใต้ไฟบอกได้นะครับมา วันนี้คนโดนทิ้งจะเป็นใหญ่ โชคดีจริงๆที่ไม่ลืมใคร เรามาให้หาให้สมใจ ไอ้เรื่องเรื่องเธอนั้นเป็นเรื่องกล้วยๆวันนี้ผมหล่อและผมรวยไวๆไวๆคนหัวใจ เจ๊ โชคดีจริงๆที่ไม่เหลือใคร ไอ้เรื่องเรื่องเธอนั้นเป็นเรื่องกล้วยๆวันนี้ผมหล่อและผมรวยไวๆไวๆคนหัวใจแสนเฮงซวยชำรุดชำรวยระทมระทวยท้อ เธอมันหัวใจป่ ละลายไปหมดทุกอย่างแล้วนะเป็นคนอารมณ์ดีเหมือนเดิมเลย ครับผมเป็นไงฮะสนุกไหมฮะ แต่ตอนมาครั้งแรกนี่คนเยอะกว่านี้นะ <laughs> เออ วันนี้ก็สุดยอดมากนะครับผม ทุกคนให้ให้ความร่วมมือกันดีมากนะฮะสั่งหลับตาก็หลับ สั่งโบกไฟไฟก็โบกนะครับ แต่ที่ไม่ได้สั่งนี่คือ นั่งหน้าบึ้งนะฮะ ไม่ได้สั่งนะนี่ <laughs> ยิ้มยิ้มไว้ครับยิ้มไว้ฮะยิ้มไว้โลกสวยครับผมอารมณ์ดีเพราะเริ่มจากยิ้มนะครับ นะโอเคนะ ฝากไว้ด้วยนะครับผม อารมณ์ดีไว้ก่อนนะฮะจิตใจจะได้ดีตามนะครับนะ นะสำหรับเพลงต่อไป อ่า อะไรครับ ดูสคริปต์อะไรเมื่อกี้ลำโพงมันดังเห็นไหม ก็ไปเช็คว่ามันเป็นยังไงมันเสียหรือเปล่า โอ้อ่า สำหรับเพลงต่อไปนะครับ เป็นเพลงอ่าที่ดังมากๆเลยนะครับ เพลงนี้ดังมากจริงๆเพลงนี้เจ้าตัวบ่นอยู่ตลอดเลย ทำไมมันดังแต่เพลงวะ เฮ้ยทำไมเขาไม่รู้จักเราเหรอ เราแบบออกจะหน้าตาดีขนาดนี้ เอวดีขนาดนี้ คือเขามาบ่นให้ผมฟังอย่างนี้ฮะ ก็ได้แต่ปลอบเขาครับผม เขาบอกว่าเขามีจุดขายที่เอว เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะขนาดไหนผมการันตีได้เลยว่าทุกคนหน้าหงายแน่นอน
อย่าพูดอย่าพูดก่อนสิไหม
มาดูกัน นะ <laughs> เป็นจุดขายของเขาเลยครับเพลงนี้
ครับ
อ่ะไหวไหมครับคุณปอ
เริ่มเอวเคล็ดนะครับเพราะว่าเล่นใหญ่ตั้งแต่เพลงแรกนะฮะ
เพลงนี้
ครับ
กำไรแก่ท่านผู้ชมแน่นอนเพลงนี้
อ๋อ ตั้งแต่เพลงแรกแล้วแหละผมว่า ยังสบายดีกันอยู่ไหมครับ
เพลงนี้แบบได้เกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นต้นโชว์แล้วนะ
อืมคือถ้าไม่ดีก็คือเสีย เกิดมาขนาดนี้นะฮะ
อ่าครับผม
ครับ
เพลงอะไรครับ
กรดไหลย้อนฮะ
อ่า